ปฏิบัติการการผลักไสพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านนะครับผู้ชมแม้ว่าทางแกนนำของพรรคเพื่อไทยเองก็ดีจะออกมายืนยันยืนกรานว่าจัดตั้งรัฐบาลยังไงก็ต้องมีพรรคก้าวไกลเนี่ยอยู่ในสมการด้วยแต่แน่นอนว่าคุณบอกว่าคุณจะเอาก้าวไกลอยู่ในสมการแต่ก้าวไกลเขายังยึดถือการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่ซึ่งถ้าคุณเอาก้าวไกลร่วมรัฐบาลและเสนอชื่อคุณเศรษฐาไปมีความเสี่ยงสูงมากที่จะถูกสภาตีตกคือสวเขาไม่เอาเขาก็อ้างได้ว่า คุณเอาก้าวไกลร่วมรัฐบาลก้าวไกลเขาจะแก้หนึ่งหนึ่งสองและเสนอชื่อได้ครั้งเดียวนะครับผู้ชมอย่าลืมถ้าคุณเศรษฐาถูกตีตกเนี่ยไม่มีโอกาสแล้วนะเพราะว่ามีโมเดลของคุณพิธาที่บอกว่าห้ามเสนอยตินายกซ้ำเนี่ย ไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำถามก็คือว่าตรงนี้เนี่ยจะแก้ไขปัญหากันยังไงแน่นอนว่าเบื้องต้นเนี่ยน่าจะอยู่ในการพูดคุยของแปดพรรคร่วมคณะเจรจาที่เขาตั้งขึ้นมานะครับ คุณหมอชลน่านคุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์เมื่อวานครับไปเริ่มที่คุณเศรษฐาทวีสินกันก่อนนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนะครับเปิดใจกับผู้สื่อข่าวแน่นอนว่าต้องถูกถามว่ามองยังไงตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่ามีโอกาสที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งนายกแล้วนะครับอำนาจตกมาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลคำถามที่ถามก็คือว่าการโหวตนายกเนี่ยมันกลายเป็นบรรทัดฐานไปแล้วว่าหนึ่งแคนดิเดตเนี่ยโหวตได้แค่ครั้งเดียวนะการจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เนี่ยประเมินว่าการที่มีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย จะส่งผลดีผลร้ายยังไงนะครับคุณเศรษฐาบอกว่าการโหวตครั้งเดียวเนี่ยกลายเป็นบรรทัดฐานไปแล้วตนเองเนี่ยมองว่าการเสนอชื่อนายกครั้งต่อไปเนี่ยยิ่งเป็นบรรทัดฐาน ต้องคิดให้ดีต้องเจรจาให้เหมาะสม ถามอีกว่ามองว่ายังควรจะจับมือไปกับพรรคก้าวไกลไหม คุณเศรษฐาบอกว่าต้องให้เกียรติทางคณะเจรจาเป็นคนตอบเรื่องนี้นะครับส่วนจะแก้ปัญหาทำยังไงให้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย ไม่เป็นปัญหาในการโหวตนายกครั้งที่สามครับคุณเศรษฐาบอกว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยต้องไม่อยู่ในการแก้ไขหรือยกเลิกไม่เช่นนั้นจะไม่ได้รับเสียงสนับสนุนจากสวและอีกหลายพรรค ซึ่งคณิตศาสตร์ค่อนข้างพื้นฐานมากนับดูก็รู้ว่าเรื่องอะไร และถามว่าวิธีไหนที่ทำให้ไอ้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่อยู่ในเงื่อนไขล่ะให้คนเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้หักหลังก้าวไกลนะ คุณเศรษฐาบอกคงไปพูดแทนแปดพรรคร่วมไม่ได้ต้องเป็นเรื่องที่มีการพูดคุยกันเพื่อไทยต้องพูดคุยกันหากจะเป็นแกนนำเรื่องนี้และไม่แน่ใจว่าจะต้องถกกับพรรคก้าวไกลหนักหนาอะไรแค่ไหนในเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเพราะตนเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในคณะเจรจาแต่หากถามส่วนตัวเนี่ยมองว่าถ้ามีมาตราหนึ่งหนึ่งสองคงจะไม่ได้รับเสียงสนับสนุนจากหลายพรรคครับนี่ในส่วนของคุณเศรษฐานะครับแคนดิเดตพรรคบอกว่ายังไงถ้ามีหนึ่งหนึ่งสองอยู่ในเออสมการเนี่ยคงจะไม่รับการสนับสนุนจากสภาแน่นอนขณะที่คุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์นะครับถามว่าการโหวตนายกจากเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าต้องไม่มีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมนี่คุณหมอชลน่านบอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอยู่แล้วแต่เมื่อเพื่อไทยเป็นแกนนำมีหน้าที่ต้องหาคะแนนให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงนี่คือเป้าหมายแต่วิธีการหากมีอุปสรรคและเงื่อนไขเนี่ย ต้องไปจัดการในนามของพรรคร่วมนี่ครับถามย้ำอีกว่าหนึ่งหนึ่งสองจะเป็นอุปสรรคในการโหวตนายกของเพื่อไทยครั้งที่สามไหม เพราะสวเนี่ยตั้งแง่กันแล้วหากยังมีก้าวไกลอยู่ในสมการเนี่ยก็จะไม่โหวตให้กับเพื่อไทยนะคุณหมอชลน่านบอกว่าตอบแบบนี้คงจะไม่ถูกในข้อเท็จจริงที่สวอภิปรายเนี่ยเขามีประเด็นในเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเป็นอุปสรรคต่อการโหวตของสวแน่นอน แต่เมื่อเพื่อไทยมาเป็นแกนนำเรามีเป้าหมายจะต้องรวมเสียงให้ได้แต่การจะหาคะแนนจากสวเนี่ยต้องใช้กลไกหลายอย่างครับ ถามว่าตอนนี้มีสวบางกลุ่มจะสนับสนุนแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทยเพราะเขามั่นใจว่าเพื่อไทยเนี่ยจะไม่ไปยุ่งหนึ่งหนึ่งสอง คุณหมอชลน่านบอกว่าเพื่อไทยไม่แตะหนึ่งหนึ่งสองและใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยก็ไม่แตะหนึ่งหนึ่งสองมีพรรคก้าวไกลแต่ว่ามีพรรคก้าวไกลอยู่ด้วยซึ่งเป็นเรื่องของพรรคและก็สมาชิกของก้าวไกลพรรคเพื่อไทยเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญ จึงเน้นย้ำว่าต้องไม่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู ถ้าเราเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลครับนี่ คำถามก็คือว่าจุดจบจะเป็นยังไงนะพรรคก้าวไกลเนี่ยจะสามารถคงอยู่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยได้ไหมและสวเขาจะโอเคไหมจะเอาด้วยไหมเพราะว่ามันมีการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองของก้าวไกลยังคงอยู่นี่ครับอย่างที่หลายคนคาดการณ์ว่าแม้จะไม่มีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือว่าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ย ก็จะมีข้ออ้างหลายสิ่งหลายอย่างที่มาจากทางวุฒิสภาในการที่จะสกัดกั้นก็คงต้องรอดูกันต่อว่าสุดท้ายคณะเจรจาจะหาทางออกยังไงครับ